สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมเบียร์ ทู เจ บี อีกแล้วนะครับ แล้ววันนี้เราจะมารีวิวกันที่ตัว อ่ะ เรียกว่าตัวไม่ได้ มันต้องเป็น เรียกว่าเป็น option set นะครับ ก็แพ็คนี้เป็นแพ็คที่ชื่อว่า Avarang option set นะครับ อันนี้ก็เป็นรูปหน้ากล่องนะครับ เป็นประมาณนี้ อันนี้ราคา ไม่ต้องสนใจมันก็ได้ อืม อันนี้เป็นหลังกล่องนะครับ ก็แต่งออกมาก็จะเป็นประมาณนี้แหละ เห็นไหม นี่ เป็นประมาณนี้ มันเหมือนมาต่อเพิ่ม option อะไรต่างๆของตัว ครับผม โอเค ก็เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันเลยดีกว่านะครับ ว่าข้างในมีอะไรกันบ้างนะครับ โอเค ข้างในก็จะมีทั้งหมด อ่า แพ็คใหญ่อันนึงนะครับ อันนี้ อันหนึ่ง แล้วก็ มีแพ็คเล็กอีกอันหนึ่งนี่ เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันอันนี้ เดี๋ยวมาดูคู่มือกันก่อน หลักๆมันจะมีตรง อ่า ไหล่ เข่า แล้วก็ขา อ่า สามจุดหลักๆนี่ อันนี้ ประมาณนี้ แล้วก็มันจะมีอาวุธอื่นๆให้ครับ เป็นเหมือนพวกดาบพวกอะไรแบบนี้ที่มันจะมีเสริมมาให้ อืม อันนี้จะเป็นวิธีการต่อนะครับ ของแต่ละจุด อืม เขาก็จะบอกมาแต่ละส่วนแล้วว่ามันต่อยังไงได้บ้าง อืม อืม อันนี้ถึงจะมาต่อส่วนของว่า แต่ชิ้นส่วนถ้าเอามาต่อมันจะเป็นยังไงนะครับ เนี่ย มานี้ อ่า มันจะมีตัวล็อกอันเหมือนนี้ ตัวล็อกอันนี้ก็เหมือนกับที่ใน ในตัว จี เอ็น Arm เลยถ้าผมจะไม่ผิดนะ นี่เป็นวิธีการต่อมัน โอเค มานี้คู่มือ เดี๋ยวมาแกะดูกัน นี่ก่อน โล่ โล่ที่ให้มานะครับ ก็เป็นโล่แบบ ดั้งเดิมของตัวแอตเรียเลย อ่ะ ก็จะมีกลางนี้ออกได้ อืม เหมือนกันเลย เหมือนกันเป๊ะ อืม ทั้งสี่อันเหมือนกันเลยนะครับ ผมจะได้ ผมจะข้ามไปเลย แล้วก็ไอ้นี่เป็นตัวที่เอาไว้ค้ำ เวลาแบบถือดงถือดาบเงี้ย ก็ต่อแล้วก็ค้ำที่ฐานไว้ อ่ะ แล้วก็ นี่ อันนี้เป็นเดือยที่เอาไว้ต่อกับโล่เนี่ยแหละ ที่เอาโล่มาต่อต่อเรียงกันหลายอัน แล้วก็อันนี้ให้ beam saber มาอีกคู่หนึ่ง เรียกว่าเป็นตัว beam อย่างเดียวกัน ไม่มีตัว ด้ามมัน โอเค ก็ เมื่อกี้ที่ผมบอกไปว่าอันนี้มันคือดาบของเอ็กเซียเลย ก็คือเหมือนกันเป๊ะ อย่างเงี้ยดูยาก แต่ถ้าสมมติเอาไอ้ตัวนี้มาต่อด้วย ปึ๊บ เหมือนเลย เห็นไหม ก็เป็นดาบอันหนึ่ง ส่วนต่อมา ก็จะเป็นตัวคู่อันพวกนี้ ไอ้พวกนี้เป็นเหมือนดาบใหญ่อีกอัน มันจะมีสองคู่คือคู่ยาวคู่สั้นอย่างนี้นะ แต่ว่าวิธีการต่อมันจะเหมือนกันก็คือเอาไอ้ตัวนี้สอดเข้าไปข้างใน อ่ะก็สอดเข้าไป อืม อย่างนี้ แล้วก็ถือ อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งนะครับ ก็เมื่อกี้ต่ออันสั้นให้ดูแล้ว แต่อันใหญ่อ่ะ มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือ อ่า มันจะมีสลักอยู่เห็นไหมตรงนี้ เนี่ยครับ เป็นเหมือนหลุมๆอยู่เนี่ย มันจะมาอยู่กับสลักในตรงนี้พอดี มันจะมีเดือยข้างข้างในอันเล็กๆอยู่ คือเราต้องเสียบให้มันตรงเดือย ปึ๊บอย่างนี้ แล้วก็กดลงไป อ่า นี่ก็จะเป็นดาบ อันนี้ อ่ะ เหมือนกันครับ คู่ทั้งคู่เลย นี่ก็เป็นเหมือนกัน ก็ทำเหมือนกันเลย ก็เปิดออกมาแล้วก็ อืม นี่ ต่อมา อ่า นี่ อันนี้นี่เป็นไหล่ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิด ไม่ไหล่ก็โคนขา อ่า นี่ แต่ว่าน้ำหนักมันค่อนข้างมีอยู่นะครับ ผมเข้าใจว่ามันน่าจะมี part ที่เป็นเหล็กอยู่ด้วย อืม อ่า ใช่ นี่ มี part เป็นเหล็กอยู่ นี่ อืม ก็อันนี้ก็จะเหมือนกัน นี่ก็จะมี part เป็นเหล็ก บางส่วน อืม จุดขยับมีนิดๆหน่อยๆครับ อันนี้จะเป็นกระโปรง ซึ่งเขาจะทำมาเป็นแบบไอ้ตัวเนี้ยต้องใส่ข้างหลังนะครับ มันจะทำเป็นตัวเกี่ยวกับตัวนี้อีกทีหนึ่ง ต่อกันเงี้ย เกี่ยวกันไว้อย่างเงี้ย ก็อันนี้เป็นอีกคู่หนึ่ง อันนี้เป็นคู่ที่ใส่ตรงขา ก็ part เหล็ก เหล็กทั้งชิ้นเลยอันนี้ ตรงเนี้ย อืม ดูขยับก็ขยับได้นิดๆหน่อยๆขยับขึ้นลงได้ แล้วก็มันจะมีเหมือนเป็นเหมือนมือต่อออกมา ที่เอาไว้ขยับครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยดีกว่าครับ ว่าต่อกับตัวหุ่นแล้วจะเป็นยังไง โอเคครับ เดี๋ยวผมเอาตัวหุ่นออกมาแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอเอาส่วนที่ไม่ได้ใช้ออกก่อน
A few moments later.
โอเค ถอดโครงออกมาแล้วก็จะเหลือประมาณนี้นะครับ นี่ คราวนี้เราก็ต้องมาต่อจุดที่มันต้องจำเป็นต้องไปต่อกันแล้ว อ่า ชิ้นส่วนแรกจะเป็นตัวไหล่นะครับ นี่ อ่า ก็จะมีสองข้าง นี่ ซึ่ง วิธีต่อก็คือ ก็เอามาแปะแทนเลย เพราะว่ามันจะเป็นเดือย เนี่ย มันจะเป็นร่องอยู่ นี่ กับเสียบเข้ากับตรงนี้ ก็กดเข้าไป อืม สองข้าง ต่อมาก็จะเป็นกระโปรงหลัง นี้ ก็มาแปะ นี่ครับ แปะกันนี้ อืม โอเค นี่ จะมีตรงแขนนะครับ จะเป็นคู่นี้ ก็เสียบเข้าไปเลย แน่นแปลกๆ อ่านี่ แล้วก็นี้ โอเค ข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับ ก็ เอานี้ แปะเข้าไป อืม ค่อนข้างแน่น เรียบร้อย ต่อมามาส่วนตรงขากันต่อนะครับ มันจะมี สามจุดหลักๆ ก็จะมีตรง อ่า จะ ยกขึ้นนะ ตรงขาเนี่ย จะมีต่ออยู่ตรงนี้ เป็นเหมือนบูสเตอร์ แล้วก็จะมี อันนี้ คู่นี้ในการแปะข้างหน้า มันจะมีร่องพอดีเห็นไหม ก็เสียบไปตรงนี้ จุ๊บ ปุ๊บ ผมจะต่อผิดไปนิดนึงอ่า มันต้อง เอานี้แปะก่อนนะครับนี่นี่ แล้วก็ฝั่งนี้ต้องเอาออกด้วยเหมือนกัน ก็ต้องค่อยๆงัดออก ออกมามันจะเป็นรูแบบเดียวกันนี้แล้วก็เอาไอ้นี่ดูด้านให้ถูกนะครับมันจะมี ด้านที่เป็นเว้าอย่างเงี้ยมันต้องชนกับตรงนี้พอดีเนี่ย ก็แปะเข้าไป ปึ๊บอ่ะเรียบร้อย แล้วก็เอานี้แปะคืน หลังสุด ฝั่งนี้ก็ต้องเอาออก ก่อน นี่นะครับงัดออกมา ของผมฝั่งนี้งัดยากยากแต่ว่าไม่รู้คนอื่นจะเป็นไหมนะครับ อืม ก็ให้มันถูกล็อกถูกร่องของมัน อันนี้เรากดลงไปแล้วก็เอานี้เสียบคืน เออ ตรงนี้เสียบก่อนแล้วก็กดอืม โอเค อันนี้ แล้วก็เอาไอ้นี่ใส่คืนที่เดิม เมื่อกี้ที่ผมต่อผิดไป เรียบร้อย ต่อมา หน้าส่วนสุดท้ายแล้ว ก็คือ นี่ คู่นี้ ที่ต้องประกบตรงฝ่าเท้านะครับ งัดไอ้นี่ขึ้นมานี่ก่อน แล้วก็ ให้นี่ นี่ มันจะเป็นขอเกี่ยว ข้างนี้โอเค มันจะเป็นขอเกี่ยวอย่างเงี้ยครับเนี่ยเนี่ยเกี่ยวไว้นิดเดียวตรงนี้มันจะไปลงสลักพอดีกับอ่า เขาเรียกว่าอะไร ด้านในของไอ้ชิ้นเนี้ยครับ ชิ้นเนี้ยข้างในมันจะมีสลักอยู่จุดหนึ่งซึ่งมันจะไปลงสลักพอดีกับตรงนี้ อ่าเราก็ต้องไป ดูให้มันดีๆแล้วก็แปะคืนให้มันถูกที่ ที่มันเป็นสลักของมันครับ โอเค ต่อมาให้เป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับอันนี้มันเหมือนจะไอ้นี่ไปข้างหลังได้อยู่ เป็นประมาณนี้ ส่วนการต่อหลักน่าจะประมาณนี้ มันจะมีบางชิ้นส่วนที่มันจะเป็นแบบเอาไว้แท่นเหยียบเงี้ย แต่ผมมาไอ้นี่ให้ดูสักข้างหนึ่งแล้วกัน มันจะ นี่ เราก็ดันไอ้นี่ออกมาข้างหน้าอย่างนี้ใช่ไหมครับ ไอ้ก้อนนี้ อืม ไอ้ก้อนที่อยู่ขาหลังเนี่ย แล้วเราก็ มันจะมีไอ้ตัวนี้อยู่ นี่ ตัวเนี้ย อันเล็กๆเนี่ยเอามาเสียบ แล้วเวลายืนนะครับ มันจะเอาขามายืนเกี่ยวพอดี ชึบ อ่านี่ มันจะเกี่ยวล็อกขาไว้อย่างนี้ สองข้างมันก็เลย ของตรงส่วนอันนี้นะครับ มันจะมีจุดขยับอีกก็คือ อ่า มันจะเป็นข้อล็อกออกมาอย่างนี้ แล้วก็ไอ้ข้างหน้าอันนี้ก็ทำเป็นเหมือนขาเกี่ยวไว้ได้ แต่ว่ามันดูไม่ค่อยมั่นคงนะ <laughs> แต่ก็เอามาโพสท่าอะไรได้อยู่เป็นแบบนี้ครับนะ ทั้งหมดก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ที่เหลือก็ถือดงถือดาบ อ่ะ ลูกเล่นตัวดาบมันจะมีไปเล่นกับโล่ได้อยู่ก็คือ ตัวเดือยอันนี้ครับ มันต่อกับดาบกับโล่อะไรพวกนี้ได้อยู่ เนี่ยอย่างเงี้ย อืม แล้วก็ตัวดาบ ตัวดาบมันก็ต้องเอามาต่อกันอีก ก็คือจะถือสั้น จะถืออย่างนี้เลยก็ได้ อย่างนี้เลยก็ได้เลย แต่ว่ามันจะมีลูกเล่นที่เอามาต่อกันอีก ก็คือเอามาเสียบกันไว้ มันจะเป็นเดือยสลักนี่นะครับ เห็นไหม ตรงนี้ ตรงนิ้วชี้ นิ้วชี้ผมนี่ กับอันนี้ นี่ มันจะเป็นเดือยเข้าไปเสียบตรงนี้ กับตรงนี้อืม อืม อืม อันนี้เป็นถืออันใหญ่ๆอย่างนี้มา คู่หนึ่ง โอเค ทั้งหมดทั้งสิ้นน่าจะเป็นประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาสู่ในช่วงการสรุปกันดีกว่าว่า สำหรับตัวนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ผมจะไล่ตั้งแต่ข้อดีข้อเสียไปเลยนะครับ ก็ อ่าผมขอมาพูดตรงข้อดีก่อนแล้วกัน ข้อดีก็คือเรื่องความคุ้มค่าก่อนแล้วกัน เพราะว่าอ่าแพ็คเนี้ยครับอุปกรณ์ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ราคาพูดตรงคือผมไม่มั่นใจว่าราคาปกติตอนนี้มันเท่าไหร่ แต่ว่าที่ผมได้มามันค่อนข้างถูกประมาณ สองสามพันน่ะที่ผมได้มาราคาที่ผมได้มานะเออมันราคาถูกมาก ถ้าเทียบกับสิ่งที่มันได้รับ ถ้ามองในมุมมองของแบบว่าของชิ้นอื่นๆที่ขายอ่ะปกติมันจะแพงกว่านี้ แล้วก็ลูกเล่นแต่ละจุดอ่ะก็เล่นสนุกอ่าบางแพ็คที่อ่าควรจะเป็นเหล็กก็เป็นเหล็กมาให้ด้วย ลูกเล่นหลายๆอย่างที่เอามารวมกันครับ ผมมองว่าอันนี้มันค่อนข้างคุ้มค่า สีก็ทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคครับ ก็เป็นเฉดเดียวกับตัว Type F เลย แล้วก็แพ็คเนี้ยมันสามารถเอาไปต่อเป็นเซตของตัวตัวขาวเลยก็ได้ เพราะว่าจุดต่างกันระหว่างแพ็คนี้กับแพ็คของตัวขาวครับไอแพ็คของตัวขาวอะต่างจากแพ็คนี้แค่แพ็คของตัวขาวนั้นเหมือนจะมีโล่มาอีกสี่อันถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ ซึ่งถ้าเอาของมารวมกันจริงๆอ่ะมันมันเล่นรวมกันได้อยู่แล้วเออแต่นี่คือผมมาต่อกับตัว Type F ให้ดู มาข้อเสียบ้างนะครับ ข้อเสียบางจุดอ่ะมันจะแน่นแน่นมากเลย หรือไม่บางจุดมันก็จะหลวมก็จะมีเหมือนกัน คราวนี้ก็วิธีแก้ปัญหาเดิมๆครับก็ใช้เป็นวาสลีนเอาแต่ว่าจริงๆก็อยากตีนิดนึงอะแหละเพราะว่าข้อต่อแต่ละจุดอะครับมันควรจะแบบพอดีกว่านี้นิดนึงอ่าผมก็เลยให้อันนี้เป็นข้อเสียก็แล้วกันโอเคก็โดยสรุปแล้วสำหรับตัวนี้ผมเรียกว่าแพ็คนี้ดีกว่าแพ็คนี้เป็นแพ็คที่น่าจะคุ้มค่าที่สุดแล้วถ้าเอาราคาที่ผมดูณปัจจุบันนะอีกแพ็คหนึ่งอ่ะที่ต่างกันแค่โล่สีโล่แล้วก็แล้วก็เป็นสีขาวอ่ะแค่นั้นเลยต่างกันแค่นี้เลยอันนั้นอ่ะราคาไปไกลมากซึ่งผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไรคนอาจจะชอบสีขาวมากกว่าก็ได้อ่ะมันเลยราคาแพงกว่าถ้าใครแบบเล่นของฝั่ง Exia เล่นของฝั่ง Double O ครับผมแนะนำว่าซื้อเก็บไว้ก็ดีนะครับตัวแพ็คอวาลุงอ่ะเพราะว่ามันสามารถไปต่อได้กับทุกตัวเพราะว่าเฟรมของตัวหุ่นนะครับของฝั่ง Double O อ่ะส่วนใหญ่มันจะใช้เฟรมคล้ายๆกันเพราะว่ามันน่าจะเล่นต่อสนุกอยู่ผมเอามาต่อโชว์อันนี้ก็ตอนต่อก็สนุกอยู่ครับอืม โอเคครับถ้าสมมติว่าผมพูดผิดพลาดอะไรประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าสมมติว่าใครชื่นชอบคลิปของเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนขอบคุณครับ